We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise.
อ่า โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับพี่เมโลนะครับแอดมินกลุ่ม Ninja300 นะครับ วันนี้มารีวิวรถพี่เขานะครับ
โอเคเอาตั้งแต่ข้างหน้าเลยแล้วกัน
ครับ
ข้างหน้าเป็นงานครอบหน้าของ New Gen นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เป็นตัวงานABS
ครับ
นะครับอันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนวันนี้มา
อ่า ครับ
ใครที่อยากแบบ แต่งแล้วงบไม่เยอะผมว่าอันนี้แต่งแล้วสวยนะรถเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็บางโคลนหน้านะครับบางโคลนหน้าเป็นของ Zx10R นะครับ
อืม บางคนหน้า ชั้น X10 นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ใหญ่นะครับ สวย
แล้วก็ข้างหน้าเลยแล้วกันล้อหน้าเป็นของS1000 นะครับ
อืม
ผมใช้ของ S1000 แปลงข้างหน้าแล้วล่ะ
โอ้โห S1000
ก็น้ำหนักผมลองชั่งแล้วล้อหลังนะจะแค่ล้อหลังนะครับ
ครับ
หนักใกล้เคียงกับของเดิมต่างกันประมาณ3 ขีด
อืมครับ
คนที่บอกว่าล้อโตวิ่งไม่ออกนะครับบางทีเราต้องเอาหลายๆอย่างมาวัดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปบอกว่าล้อใหญ่มันวิ่งไม่ออกเลย
อืมใช่ครับก็นั่นแหละครับมี ดราม่าค่อนข้างบ่อยครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราแต่งรถไม่ได้แต่งเพื่อลงแข่งไม่ต้องไปซีเรียสอะไรหรอกเอาแค่ center มันตรงนะครับมันขับขี่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องการเบรกการอะไรผมว่าโอเคแล้ว
ครับพี่โอเค
แต่งมาขี่หรือทีรอๆเฉยๆ
อืม ใช่ครับ
นะครับล้อหน้าจานเบรกหน้าเป็นของ S1000 นะครับ
จานหน้าเบรก จานเบรกหน้า S1000 นะครับ
อันนี้เป็นจานเบรกเดิมของเขาเลย แล้วก
อืม็
กระบอกโช้คหน้านะครับเป็นของZX6 ปี 2019 นะครับตัวปัจจุบันนี่แหละโฉมปัจจุบันนี่แหละ
อืม โอ้
วันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยน รอบที่แล้วติดน้องชาไว้นะครับ
อืม
เพราะว่าผมไปเปลี่ยน จากของ
<laughs>
Z1000 เป็นของตัวนี้นะครับ
อืมครับโอ้ไม่ทันรีวิว
ไม่ทันลืมเอาจริงๆมันเหมือนกันต่างกันแค่น่าจะตรงนี้แล้วก็ความยาวของโช้คนิดหน่อยครับแต่การปรับการใช้งานผมว่าไม่ต่างหรอก
โฉมเก่าแล้ว อืม อืมครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็ปั๊มล่างเป็น Brembo นะครับ M4
อุ้ยโคตรหล่อเลยครับพี่ อืม
ถ้ามีตังก็จะตาม GB4RX น้องชาไปอยู่นะครับ
อืม <laughs>
สายถักเป็นของ hel นะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย
เนี่ยครับสายถักเทล
ก็ สำหรับ hel นะผมว่าตอนนี้ถ้าเป็นของเขาเรียกว่าอะไรแบรนด์ที่มันแบบ ที่มีชื่อเสียงหน่อยผมว่ามันราคามันถูกลงเยอะนะ
อืมครับ
สมัยก่อนผมไปทำหน้าหลังประมาณ 12,000 เดี๋ยวนี้น้อง
โห
เจฟฟี่ไปทำ 8,000 กว่าบาทเอง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีโปรครับ
โอ้โห
ราคามันถูกลงเยอะ
สายเบรก โคตรโหดครับ
ขยับมาหน่อยเป็น ชุดข้างหน้าแล้วกันนะครับก็แผงคอนะครับเป็น
อ่าครับ
แผงคอบนกับล่างนะครับผมสร้างใหม่เลยทำใหม่นะครับ
ครับ อืมแผงคอบนแผงคอล่าง
ก็เป็นของพี่ณรงค์นะครับ
ครับ
อันนี้พี่เขายังทำอยู่นะเป็น งาน CNC นะครับ
ครับ
สั่งทำสีได้นะครับ
อืม
ก็เราจะเอาสีอะไรของผมสีอันนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านส่วนใหญ่คนอื่นที่เขาสั่งสีเงินสีดำอันนี้ผม
ใช่ครับพี่อันนี้คือ
ทำสี
สีแปลกมาก
ใช่ครับ ก็รอนานหน่อยแต่ก็ไม่อยากเหมือนใครแล้วก็
<laughs> โอ้ อืมครับ
น็อตอันนี้เป็นน็อตแผงคอของน่าจะ
โอ้
พวก R1 อะไรครับ R1 R6
โอ้
เพราะว่าแกนคอผมจะสร้างไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่
อืม
ปกติของ Ninja300 เป็นตัวน็อตขันลงไปใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ผมก็เลยทำใหม่
โอ้โหโคตรโคตรสวยเลยครับพี่
มันก็เลยแปลกๆหน่อย
ใช่ครับ
แต่เวลาดูจากข้างบนมันจะไม่เห็นเพราะว่ามันติดกันสะบัด
อืมแต่มันสวยอะพี่มันแปลกอะปกติก็จะเป็นแบบ
มันก็แปลก ใช่แต่จริงๆเวลาเราขี่จริงๆก็แทบไม่เห็นชาเพราะว่านี่ครับติดกันสะบัด
อืม <laughs> ครับ
แล้วก็กันสะบัดเป็น Hyperpro นะครับ
ไฮเปอร์โปรนะครับ
ตัว อะไรนะตัวท็อปมันชื่อว่าอะไรนะ RSC
RSC ครับ
RSC ที่ชอบ Hyperpro เพราะว่ามันมีวาล์วปรับเขาบอกว่าเวลาแฮนด์มันจะชกมันจะช่วย อัดน้ำมันเข้ามาในระบบให้มันแบบไม่ชกแรงมากอะไรเงี้ยครับที่ชอบ
อืมอืมครับ โห สุดยอดครับ
อันนี้ต้องเอาไหมเนี่ย
เอาครับเอา
อันนี้ดีนะอันนี้เราเปิดให้ดู อันนี้ผมชอบ เป็นตัววัด อุณหภูมิเครื่อง เป็นไฟบอกเกียร์แล้วก็วัดเขาเรียกว่าอะไรวัดโวลต์แบตเตอรี่ว่า
โอ้ครับโอ้โห
มันกระพริบ แต่อยู่ในคลิปมันจะไม่กระพริบใช่ไหมครับ
มัน อ่าไปอยู่ในกล้องมันกระพริบอยู่แล้วนะครับก็เลยจิกตะของจริงอ่ะไม่กระพริบนะครับอันนี้มันจะอยู่ใน
โอเค
GoPro มันกระพริบผมว่าเดี๋ยวผมไปหาทางแก้ดูก่อนว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่า
ใช่มันก็จะมี ไฟบอกเกียร์นะครับอันนี้จบที่ 2,000 บาทมั้งตอนผมซื้อมานะ
อืม
อันนี้บอกราคาได้
โอ้โห
งานดีงานดีนะครับงานดีงานดีงานดี
โห ถือว่าครบเลยนะพี่อันเดียวครบเลย
งานดีงานดีงานดีใช่ครับแน่นอน
ไม่ต้องไปติดเยอะแยะ
แล้วก
โอ้โห็
มือเบรกมือคลัตช์นะครับเป็นของเกลสปีดนะครับ
อืมนี่แหละมาถึงมือเบรกนี่แหละที่ผมอยากรู้
มือเบรกมือคลัตช์นะครับเก
มือเบรก
ลสปีดอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกัน
อ่ะ คือส่วนมากนะครับที่ผมเห็นเขาติดกันเนี่ยชอบติด Brembo กันอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามพี่เมโลอยู่แล้วนะครับคือ feel ของเกลสปีดเนี่ยมันเป็นยังไงคือ
เอาจริงนะเบรกที่มันดีครับผมว่า มันยี่ห้อไหนถ้ามันดีมันเป็นตัวท็อปของแต่ละแบรนด์ผมว่ามันดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นคนชอบอะไรที่ไม่เหมือน ไม่เกลื่อนนะเอางี้ดีกว่าแต่มันก็จะเจ็บหน่อยเวลาขายนะเพราะว่าราคามันจะไปต่อยากไม่เหมือน
อ่าครับ อืม
Brembo
อ่าครับ
รถเล็กก็ใช้รถใหญ่ก็ใช้
อ่าครับ
ตั้งแต่150ไปยันนู่นแหละครับตัวพันแต่เกลคนไม่ค่อยใส่นะ
ครับ ใช่พี่
แต่ผมชอบ feeling ตัวนี้ มากเพราะว่าตัวนี้มันน่าจะเป็น ได้เรื่องของน้ำหนักเบาเพราะมันเป็นงาน CNC กัดใช่ไหมครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็ผมไม่ชอบเบรกที่มันตึกเลย
อืม
นะผมชอบเบรกที่มันมีระยะเบรก
อ่าครับ โอ้โห
นะครับ
โอ้ถือว่า สุดยอดครับโหแล้วสวยด้วยสวยมากสวยมากครับ
สวยครับ งานที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันราคาเนี้ยมันได้งาน CNC เลยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มันมีสีแดงได้เม็ดปรับทอง
อือหือจัดเต็มครับ โอ้โห อยากได้เลยครับ
กระปุกก็เป็นของเกลนะครับ
อ่าครับ เป็นชุดเดียวกันเลยป่ะพี่หรือว่าต้องซื้อแยกครับ
เป็น ซื้อแยกครับซื้อแยก
โอ้โหนึกว่าชุดเดียวกันนะเนี่ย
ไม่ครับทุกอย่างขายแยก
โอ้
เสียเงินแยกทั้งนั้น
โอ้โห <laughs> ราคานี้ค่อนข้างน่าจะแรงมากฮะ
เอาเรื่องครับราคาไปดูในพวกเว็บอะไรแล้วกันครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนซื้ออะไรมาราคาไม่เท่ากัน
อ่าใช่ครับ
บางทีไปจับมือสองสภาพใหม่มาราคาอาจจะต่างจากมือหนึ่งอยู่นิดหน่อยหรือบางคนไปได้มือหนึ่งมาก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกัน
ครับ
นะครับไม่อยากไปชี้เรื่องราคาเยอะ
โอเค ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีดราม่ากันอีกโอ้โห
ใช่มันจะดราม่าใช่ครับอันนี้เป็น มือคลัตช์ของเกลนะครับ
อืมมือคลัตช์เกลียว
มันจะมีผมไม่แน่ใจระหว่างตัวนี้กับโลโก้แดงเขาต่างกันยังไงนะ
อ๋อ
แต่เรื่องแรกเลยคือเรื่องของน้ำหนักเพราะว่าประกับมันขนาดมันต่างกัน
ครับ
ตัวประกับรุ่นใหม่มันจะเป็นแบบนี้
อืม
มันจะเป็นตัวยึดน็อตแบบนี้เป็นประกับประกบเข้าไปเหมือน
ครับ
Brembo แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบ ล็อกไว้เลย
อ๋อ
เหมือนง้างออกอ่ะ
อ๋อ เออว่ะเฮ้ย
แต่ผมบอกเลยว่านิ่มมาก คือปกติ Ninja300 ไม่ได้เป็นรถที่เขาเรียกว่าคลัตช์แข็งอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามี
ครับ
slipper clutch อยู่แล้ว
ครับ
แต่ พอมาใช้เริ่มเข้าใจแล้วทำไมพวกตัวพัน เพราะว่าเครื่องเขามันจะ
อู้
คลัตช์มันจะตึงกว่านี้เยอะ
โอ้
เขาถึงใส่
โหนิ่มมากครับพี่
นิ่มใช้ดีใช้ดีใช้ดีจริง
โอ้โห <laughs> คนละเรื่องกับรถผมอะเออ
ทดแรงไม่ได้เยอะ ทดแรงไม่ได้เยอะ
โอ้โห
คือถ้าเราไม่ลองใส่จริงๆไม่รู้นะบางอย่างเราคิดว่ามันแพงอ่ะ
ครับ อ่าครับใช่ใช่
แต่พอเรามาใช้ก็ถ้าเราได้ใส่ใช้งานเหมือนรองเท้าเนี่ย
อืม
ซื้อมาใส่ทุกวันยังไงก็คุ้มนะครับ
ครับอ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นของ พวก ER อะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ประกับ
ประกับ
ปกติคือของเดิมเราเนี่ยประกับมันจะมีมาแต่ไม่มีไฟ
ไม่มีตัวแดงๆอันเดียว
อ๋อไม่มีไฟฉุกเฉิน
ไม่มีไฟเขาเรียกฉุกเฉินใช่ไหม
อ่าค่ะ
ครับ
เออโอเค
อันนี้ก็ใช้ได้ใช้งานได้จริงเวลาเราแบบขับรถออกทริปฝนตกผมว่าช่วยได้เยอะนะ
ครับ
ฝนตกถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาแบบเราเบรกฉุกเฉินเวลาเพื่อนขี่มาจะสอยตูด
อืม อ่าครับ <laughs> โอเค โอ้ถือว่าเป็น option ที่ดีนะฮะ โอเคมีอะไร
แล้วก็มี อันนี้เป็นของ Speedy เป็นการ์ดแฮนด์อันนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่า ไม่ได้ใช่อะไรนะอันนี้ราคาประมาณไม่เกิน1,000 กว่าบาทแต่เนี้ยหลายตังค์
อืม <laughs> อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
มาบังตัวนี้นะฮะ
ใช่ใช่ชัดเจนเลย
โอ้โห
แต่
ยอด
ช่วงแรกขี่ยากขี่ยาก
อืม
ขี่ยากมาก
เราไม่ค่อยชินนะ
ใช่ครับมันรู้สึกมันกว้างขึ้น
อืม
ไหลมาเลย
มา
อันนี้เป็นของร้าน น้องทอยนะครับ
อืม
น้องทอยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> หายไป2 อันน่าจะตอนที่ผมมีปัญหาเรื่องครอบถังนะครับ
อ๋อครับ
ที่ผมไปแก้ครอบถังแล้วถอดเข้าถอดออกอาจจะไปชน
อ๋อก็เลย
ให้แต่จริงงานของน้องเขาดีนะติดมานานแล้วนะครับงานดีงานดี
อืมครับ โหบินไปแล้วสองอันนะครับ
สวยด้วย สวย <laughs> ใครมีบริจาค
สอง <laughs> นะครับพี่ทอยนะครับโอเค
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
<laughs> โอเค
แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกกันล้มข้างเนาะ กันล้มกลางนะครับของ
กันลำข้าง
GTR ผมเพิ่งมาติดนะเพราะว่าผมช่วงหลังๆผมได้อะไหล่ของ GTR มาราคาค่อนข้างถูกอันนี้โฆษณาหน่อย
อื ม
นะครับใครสนใจก็สั่งได้ปกติสมมุติเขาขายหน้าร้าน
โอ้
2,000 อย่างเงี้ยผมอาจจะมีส่วนลดสัก 10-20% ประมาณนั้นนะครับ
น่าครับโอ้
ไหลมาไหลมาเอาฝั่งนี้ให้หมดก่อน
พี่ลืมเข้าถัง
อ๋อครอบถังเป็นงานของ พี่เอกสปีดเฮาส์นะครับ
อ่าครับ
ก็งานชิ้นนี้ตอนนี้ มีปัญหาอยู่นะครับแต่ ผม ขอชมเชยนะครับเจ้าของงานเขาเคลมถ้าเป็นงานที่มาจากเขาถ้ามีปัญหาเขาเคลมให้ทุกกรณีนะครับอันนี้เยี่ยมมาก
อ่าครับ
อันนี้สุดยอดนะสุดยอดสุดยอด
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูไกลๆนะครับครอบถังก็จะดูใหญ่ๆหน่อย โอเคครับ ต่อเลยครับพี่เมโล
โอเคครับต่อด้วย อันนี้ครับสายไฟไม่ใช่ อันนี้ครับquickshifter นะครับ เป็นแบบ
โอ้
ปกตินะครับงัดขึ้นงัดขึ้น2 3 4 5 6 งัดของใช่งัดขึ้นงัดขึ้นครับ
โหงัดขึ้นอย่างเดียวนะพี่
ของอะไรนะเนี่ยเอเลเซอร์เอเลเซอร์
นี่ครับ แบรนด์นี้ นะ
high speed เอเลเซอร์
อืม
เป็นของงานไทยนะครับบ้านเรางานบ้านเรา นะครับเกียร์โยงเป็นของ RSV นะครับ
RSV นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น
เยอะๆ
gen ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย รุ่นยุคดึกดำบรรพ์แต่ตอนนี้เขามีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรน้องชา
<laughs>
คาร์บอนแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เป็นคาร์บอนแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
โช้คหลังนะครับเป็นของ
เอา
Ohlins นะครับเป็นตัวท็อป Racing Line มั้ง
คือโช้คนี่โคตรเด่นเลยครับพี่คือแบบอือหือดูดิ
จริงๆ จริงๆถ้าเราบอกว่ามันสวยแล้วนะครับ ถ้าเราลองใส่ใช้งานจริงๆต่างกันกับของเดิมมาก
โอ้
มันเพราะว่ามันปรับเซตค่าได้3ค่ามั้ง
อืม
compression rebound แล้วก็ อะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ โอ้โห
ผมก็ไม่เก่งเรื่องปรับ
ผมก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวนี้มือสองก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
โอ้โห
แต่ถ้ามือหนึ่งก็ ผ่อนหลายเดือน
มือหนึ่งนี่น่าจะเกือบ20,000 ได้นะพี่
มือหนึ่งหลายเดือนอันนี้เบาะอันนี้เบาะไปทำมาผมแนะนำให้เพื่อนๆที่แต่งรถเป็นสายหมอบนะครับลองไปเสริมเบาะให้มันสูงขึ้นมานะ
อ่าครับ
ผมว่าช่วยได้เยอะครับช่วยในเรื่องของการปรับท่านั่งท่าขี่
ครับ
มันจะดูแบบเท่ขึ้นเลย
ใช่ครับคืออันนี้ผมก็ confirm อีกอันหนึ่งนะครับคือผมก็ทำเหมือนกันรถผมก็ทำเหมือนกันคือเปลี่ยนเบาะมาเนี่ยรู้สึกแบบ ขี่รถสนุกขึ้น เขย่งสำหรับคนที่
ใช่
<laughs> สำหรับคนที่แบบเอ้ยรถมันเตี้ยไปว่ะเออ ลองเสริมเบาะดูครับช่วยได้ครับช่วยได้เยอะเลย
ใช่ใช่ครับ ช่วยได้
โอเคครับเด่นๆเลยนี่ นี่
เราเหลืออะไรฝั่งนู้นไม่เหลือแล้วมั้ง
นี่ นี่โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็
มันเริ่มเลยเนี่ย
น swing arm ของ CBR 1000R นะครับน่าจะเป็นปีตั้งแต่ปี 08 มาจนถึงปี 17 ครับเป็น swing arm ตัวเดียวกัน
โอ้โห
อันนี้ผมใช้เป็นของตัวรถที่มันเป็นสีอลูครับ
อืมครับโห
เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ผมเอา CBR 400 มาแปลง ก็อันนั้นได้เรื่องของเบาเพราะว่า swing arm มันสั้นแต่นี้ผมอยากขยายยางให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย
ครับ
ก็เลยต้องใช้อันนี้เพราะมันกว้างกว่า
ครับ โอ้โห โคตรใหญ่ครับ
ใหญ่จริงใหญ่จริง
มันเริ่มเลยรถคันนี้
อันนี้น้ำหนักผมชั่งนะครับสำหรับคนที่บอกว่า swing arm มันหนักมันหนักมันใหญ่มันหนักผมชั่งแล้วตอนที่ยังไม่ปาดนะครับตอนที่ยังไม่แปลงนะ
อ๋อครับ
ประมาณ7 กิโลครับไม่รวม อันนี้นะอันนี้ไม่หนักอันนี้ไม่หนักใช่ครับเป็น
บางคน
ABS ของเดิมเราประมาณ8 หรือ 9 กิโลผมจำไม่ได้
ครับโอ
นะครับเพราะฉะนั้นขอ้งเดิมหนักกว่าแน่นอนผมการันตีนะครับ
น่าโห
ส่วนที่มันจะหนักกว่าของล้อโตก็คือยาง
ครับ
นะครับหนีไม่พ้น
อ่า
นะครับ ถ้าเราพูดเรื่องของน้ำหนักรถนะวิ่งออกวิ่งไม่ออกนะครับสเตอร์กับโซ่สเตอร์เป็นของเดิมของล้อ
ครับ
S1000 เลยครับ
โอ้ครับ
ใช่ครับ
เอาของเอสพันมาเลย
ผมเอามา ล้างออกให้มันได้เบอร์เป็น 520แล้วก็โซ่อาจจะเคลอะหน่อยนะครับ
อืมครับ โอ้โห <laughs> โอ้
เพราะหย่อนมาดี
ดำหมดทองเลย
นี่เป็นของโซ่เป็นของ EK นะครับ X-Ring ดำหมุดทอง
โอ้สุดยอดครับ โอ้ ยางครับพี่เมโลยาง
ยางตอนนี้ใช้ของ Pirelli อยู่นะครับ เป็น Rosso Corsa 2นะครับ
อืมครับ
ยางหลังเป็นไซส์190มันจะตรงกับขนาดแม็กเดิมของ S1000
อืมครับโอ้โหนี่ดูว่าเริ่มเลยผมถ่ายดูครับ โอ้โห อย่างกับตัวพัน มันเริ่มเลย โอ้ โอเคครับพี่เมโลต่อเลยครับ
ดูต่อนะครับจานเบรกหลังผมใช้ แปลงเอานะครับเป็นจริงๆมันเป็นจานเบรกหน้าของ
อืม
Exciter
โอ
150 นะครับเอามาแปลง
้
เพราะว่าเนื่องจาก ล้อมันเอาง่ายๆมันต้องแปลงอ่ะเป็นงานแปลงครับ
ครับ
ก็เลยต้องใช้จานเบรกรุ่นอื่นมาใส่
อืมโอ้
ปั๊มเบรกหลังเป็นปากข้างโลโก้ใหญ่ตัวเก่าครับตัวเก่าตัวที่เป็นโลโก้ขาว
อืม ครับ
อันนี้เอา สติกเกอร์เอื้อเฟื้อด้วยน้องเจฟฟี่
<laughs> โอ้แต่จานเบรกโคตรเท่เลยครับพี่
จานเบรกมันจะใหญ่กว่าปกติเพราะว่า
โอ้
อันนี้ผม
เท่มาก
เห็นป่ะตูดมันชน
โอ
นี่แหละครับงานแปลงมันต้องมี
้ อ่า
มันไม่ 100% ผมบอกเลยว่าไม่ 100% แต่อยู่ที่คนแก้ไขให้เราว่าแก้ไขดีหรือไม่ดีนะ
อ่าครับ อืม อ่าครับ โอ้
อันนี้มาต่ออันนี้สายถักก็เป็นของ hel ครับ
ไอ้ถาด hel นะครับ
น็อตเป็นของ Active โอ้โหโฆษณาจะน็อต
<laughs> นี่ฮะน็อต
แพงนะเนี่ย
โอ้
น็อตตัวนี้แพงไง
เอาเรื่องครับ
ลุยต่อไหล
ไหนต่อครับ
ไฟท้ายเอายัง
ไปท้ายยังไม่เอาเลยครับ
ไฟท้ายยังไม่เอา ไฟท้ายเป็นของโมโตไดนามิกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่โมโตไดนามิกลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละ
ปึ๊บ ครับ
คือไฟมันชัดเจน
ใช่ครับคือ
ไฟมันชัดเจน
ซ้ายนะครับ คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยคือมันจะแบ่งแล้วให้เห็นชัดเจนไม่เหมือนไฟท้ายแต่งทั่วไปนะครับที่แบบ พอเรากดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ยมันจะดูแบบมันดูไม่ออกครับอันนี้คือมันแบ่งให้ชัดเจนคือคนที่ขับตามมาเนี่ยมองเห็นแน่นอนครับ โอเคครับพี่
โอเคไปต่อ
สวยมาก
โอเคมาที่ท่อนะครับท่อเป็น อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกัน
โอ้โห
รอบล่าสุดที่ผมไปเปลี่ยนโช้คมาผมก็เลยเปลี่ยนท่อด้วยก็เป็น โยชิมุระ R10 R77
โห
นะครับเป็นแบบ ทั้งระบบนะครับมาจากคอมาถึงปลายนะครับ
ครับโอ้ โหฟูเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับฟู
โอ้โห
แต่ก่อนผมชอบ R11 เพราะว่าเสียงมันเฟี้ยวกว่าตอนนี้ผมแก่แล้ว เปลี่ยน
<laughs> โอ้ ดูนะครับใบเบอเริ่มเลยคาร์บอนสวยมากครับโอ้
ดูใบใหญ่นะแต่น้ำหนักผมชั่งแล้ว สูสีกับ R11 เบากว่า
อืม
R11 ประมาณ2 ขีด
โอ้
ชั่งแล้ว
ยอดครับ
ถ้าคนชอบเรื่องแบบ น้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยนะครับทำไมท่อแต่งมันวิ่งดีกว่าท่อเดิมผมว่าส่วนหนึ่งนะแบบถ้ารถเดิมๆนะไม่เปลี่ยนอะไรเลยน้ำหนัก
ครับ
ท่อเดิมกับท่อแต่งต่างกันกับ4 กิโล3 กิโลอ่ะ
อืม ครับ
คนขับคนเดียวกันนะ
โอ้โห
ไม่ต้องไปพูดว่าอันไหนวิ่งดีกว่าไม่ดีกว่านะครับ
โอ้ โอ้โหสุดยอดครับนี่ฮะ
ถ้าเรื่องข้อมูลนะ ถามได้
ข้อมูลพี่เมโลนี่แน่นอยู่แล้วครับ
จะได้ไม่ต้องไปเถียงกันเถียงกันให้ตายครับ
ครับ ครับคนใช้งานจริงดีกว่าถามคนใช้งานจริง
จริงครับไม่ต้องไปบัฟหรอกคือถ้างบถึงก็เล่นท่อแท้งบไม่ถึงก็แล้วแต่ครับ
รู้เรื่องกว่าครับ ใช่ครับ ครับ
คนแต่งรถงบไม่เท่ากัน
ครับ ใช่ครับคือแต่งตาม
แต่งตามกำลังอะครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนพอ
อ่า อ่า นั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับ
ใช่ครับจะอิฟเงินเมียก็อย่าให้เมียรู้เมียรู้ตาย ไม่แนะนำเลยนะไม่แนะนำ ส่วนผมไม่ได้อิฟเงินเมียนะครับ
<laughs>
แค่เมียไม่รู้ โอเคไม่มีอะไรแล้วฝั่งนี้ก็เป็นแกนล้มเหมือนกัน
อ๋อกันล้มเหมือนเดิมนะครับซ้ายขวา
แล้วก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ผมไป ติดมาจากร้าน VRF นะครับ
อืม นะลายกระทิงนะครับ
มีคนชอบหลายคนนะมีคนถามผมว่า ขอเอาไปทำได้ไหม ครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ส่วนตัวผมครับ up to you up to you up to you
เออ เออสวยมากครับพี่โอ้ดุอ่ะดุมากคันนี้คือแบบเดินมานี่แบบแทบจะวิ่งหนีนะครับ ดุเกินไปครับ
ดูที่เจ้าของว่า
<laughs> แฮนด์เราไปหรือยังครับพี่แฮนด์
แฮนยังครับ
โอ้แฮนด์อย่าง
ลืมไปเลยนะ
<laughs> โอ้พี่ไม่มีอะไรเดิมๆไหมเนี่ยพี่
อันนี้เป็นแฮนด์ก็เป็นแฮนด์สร้างนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าชุด ข้างหน้าผมสร้างใหม่หมดเลยนะครับตั้งแต่แผงคอบนล่างแกนคอนะครับแฮนด์
อืม
แต่ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนแฮนด์มากเลยผมอยากได้ที่มันแบบ ก้มกว่านี้หน่อย
อ่าครับ
ผมอยากก้มเท่ๆเหมือนน้องชา
<laughs>
ตอนนี้แฮนด์ผมมันค่อนข้างตรงนะครับถ้าเราถ่ายดูมันจะมีมุมที่มันเห็นว่า
โอ้นี่ครับ
มันไม่ slope ลงใช่ป่ะ
อ่าครับ
มันค่อนข้างตรงมันค่อนข้างตรง
ใช่ครับโอ้
แต่มันจับล่างจริง
นี่นะครับ ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ครับขาจับก็เป็นของ ISV ครับผมไปขึ้นมานานแล้วแหละก็แปลงไปแปลงมาหนุนวูดแค่นั้นครับเพราะมันแปลงหลายรอบแล้วรถผมแปลงหลายรอบ
ถือว่าโห จัดเต็มทุกอนูครับคันนี้โหคือแบบอะไรแต่ละชิ้นส่วนนี่โคตร
แล้วก็พวกกล่องเกิ่งผมแปะเรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
กล่องผมใช้2 อันเลยนะ
โอ้โห
มีให้ ลองดูระหว่าง ECU Shop ที่เป็นกล่องเขาเรียกว่า Stand Alone กล่องแต่งกล่องแต่งกล่องซิ่งนะครับ
โอ้ย อืม
แล้วก็ผมไปแฟดกล่องสำนัก SBK มา
โอ้โห
ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ SBK
ก็ ผมบอกเลยว่าแล้วแต่คนชอบ
อ่าครับ
ครับแล้วแต่คนชอบ
โอ้โห
แล้วแต่คนชอบ
รถพี่เมโลนี่คือ แปลงด้วย แต่งสวยแล้วก็แรงด้วยโอ้โห
จริงๆแรงผมเอามาเพื่อเขาเรียกว่าชดเชยน้ำหนักรถมากกว่าดีกว่าครับ
อ่าครับโอ้โห
เพราะว่าด้วยความที่ ปั๊มเบรกสองข้างเอ่ยจานเบรกสองข้างเอ่ยมันก็หนักขึ้นกว่ารถเดิมอยู่แล้ว
อืม อ่าครับ
โช้คเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาเพื่อลดภาระของรถแค่นั้น
อืม ครับคือ
นะผมไม่ได้แต่งแรง
ทดแทนกันไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับชดเชย
โอ้
พวกแบตอย่างเงี้ยผมก็เลิกใช้แบตลิเธียมนี่มันมีน้ำหนักเบาลงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อื ม โอ้ถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เออดูครับนี่บัลเริ่มเลยครับ อาร์ม CBR 1000ล้อ S 1000นะครับยาง190ล้อโซ่คอซ่าทูนะครับอันนี้ไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะแปลงนะครับก็ดูเอานะครับคือถ้าคุณชอบจุดไหนก็ เอาไปแปลงใส่รถคุณได้นะครับลองคล่อมรถให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ
มันจะเป็นยังไงดีกว่า
อันนี้ผมสูงประมาณถ้าผมไม่เตี้ยลงนะผมสูงประมาณ165ก็จะประมาณนี้อันนี้คือสองเท้า ประมาณนี้
นี่นะครับโอ้โห รถคันเบอเริ่มเลย
คือถ้าเป็นเนินเข็นไม่ได้ ถ้าเป็นทางชันเข็นไม่ได้
<laughs> โอ้
ลงไปเข็นสะดวกกว่า
นี่ฮะเดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังให้ดู นี่ฮะ โอ้โห ล้อเบอเริ่มเลยฮะ โอเคครับพี่เมโล พี่ลืมเสียงท่อ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเราเดินเบาก็ได้ครับไม่ต้องเปิดก็ได้ เนี่ยเสียงท่อ
เอาสัก5,000 รอบ
นี่นะครับรอบเดินเบาโหเสียงท่อโคตรแบบมันทุ้มมากอะพี่
มันค่อนข้างเบาครับเพราะว่าปลายมันยาว
โอ้โห เสียงเพราะมากครับ
รอบตัดไม่ใช่บ้านละ ประมาณนี้ไม่น่าดังกว่านี้แล้ว
โอ้ สุดยอดครับ โอเคครับ โอ้โหเสียงอย่างได้